สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านและผู้ติดตามทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ ผมแบงค์ พามาชม โม่งน้อย สไตล์ญี่ปุ่น รถจบ ครบที่นี่ของจริงคันนี้ รถปี 08 เครื่อง 2005 เกียร์ออโต้ แต่เปลี่ยนเทอร์โบ เป็น 3,000 นะครับ รถคันนี้ครบมากสวย แต่งสไตล์ญี่ปุ่นเลยครับ พาไปชมกันเลยครับ ว่าจะสวยแค่ไหน แปลงหน้า เป็นปี 2014 เรียบร้อย ใส่ daylight ใส่ไฟลูกแก้ว ดูทะเบียนก็รู้แล้วครับ ว่ารถจะสวยแค่ไหน ทะเบียนยัง 5151 เลยนะครับ พาไปชมครับ สวยแค่ไหนครับ นี่ครับ แม็กเป็นตัว TRD นะครับ กระจกเวนจูรี่แท้ กระจกบานเต็ม สีขาว มีช่วงล่างแล้วด้วยครับคันนี้ ครบหมดเลย ติดฟิล์มมืดเลยนะครับ เดินท่อ เลด ทั้งเส้นนะครับคันนี้ เป็นเกียร์ออโต้แล้วเดิน ท่อเลดทั้งเส้น อันนี้ก็ไฟท้ายแท้นะครับ ติดกับรถมาเลย จบมาก็ราคาแพงอยู่ ใครว่าผมขายแพงแต่ได้ครบๆแบบนี้ จบเลยครับคันนี้จบจริงๆเป็นคันแรกเลยที่ซื้อแล้วจบ ใครหาสไตล์ออโต้อยู่เนี่ยต้องคันนี้เลยครับ ญี่ปุ่นเลยครับสเกิร์ต สวยจริงครับคันนี้ พาไปชมนะครับ ภายในนะครับ นี่ครับ สวยแค่ไหนครับ เบาะโอวัลตินครับ เครื่องเสียงพร้อม ภายในวิง VIP เต็มทั้งลำ ตัว GL ครับ พวงมาลัย แคมรี่ นี่ครับ เรือนไมล์เป็นออโต้แท้นะครับ เรือนไมล์เป็นออโต้แท้นะครับ ครบหมดเลย นี้ จบจริงครับ เครื่องเสียง จอ Android เกียร์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้ ออโต้ญี่ปุ่นแท้นะครับ สวยมากครับคอนโซล ครบหมด บอกแล้วสวยครบจบที่นี่ครับ สถานีรถซิ่งจักรพรรดิครับ สีองติน เอ๊ะกลาง แอร์ไมโครบัสครับ นี่ จอ ข้างหลังนะครับ มาชมข้างหลังกันนะครับ นี่ครับ ครบ ชุดเลยครับ กว่าจะหากันเจอนะครับคันนี้ ใช้เวลานานอยู่ เบาะ 190% เลยเบาะไม่มีขาดเลยครับ ล้อก็ ยางใหม่นะครับ ยางปี 20เจ้าของเก่ารักรถมากนะครับ พาไปชมด้านหลัง นี่เป็นประตูดูดแล้วด้วยนะครับ ประตูดูดแล้ว ครบจบที่นี่ของจริง นี่ครับเบาะด้านหลัง แอร์ไมโครบัส เบาะสามารถเลื่อนได้นะครับ เป็นรางสไลด์นะครับ ทั้งหน้าหลังเลยนะครับ นะครับ VIP เต็มลำ จอ Android หน้าหลัง ที่วางแก้ว สวยมากครับ โอ้ใคร ได้ไปคุ้มเลยครับคันนี้ ออโต้ซิ่งแล้วด้วย เป็นออโต้ซิ่งแล้วด้วย เครื่องเสียงก็ครบเลย เครื่องเสียงครบๆเลย ผ้าม่าน ทั้งคันนะครับผ้าม่านทั้งคันแอร์ไมโครบัส เบาะ กับเครื่องเสียงนี่สามารถสไลด์ หน้าหลังได้นะครับเพราะยึดติดกับเบาะไว้นะครับตีเครื่องเสียงยึดติดกับเบาะไว้ ไฟท้ายก็หล่อแล้วเจอไฟท้ายก็มีเสน่ห์แล้วไฟหน้าไฟท้าย สวยจริงครับคันนี้ อันนี้รถปี 08 นะครับรถปี 08 แต่ครบหมดนะครับคันนี้ เบาะเป็นเบาะ คัสตอมนะครับ สีโอวัลตินนะครับ สภาพผมให้ 100% เลยสภาพ เบาะ 100% เลยครับให้ 100% เลยไม่มีขาดไม่มีอะไรเลยครับ ใครหาอยู่รีบมาเลยนะครับ เพราะว่าผมแค่ลงรูปในเพจก็มีคนทักมาเป็น10 คนเลยนะครับ จะมีลูกค้าจากอยุธยา เป็น ผู้ติดตามอยู่ในช่อง YouTube นะครับโทรมาเมื่อสักครู่นี้ตอนผมล้างรถเสร็จก็ เขาบอกว่า จะมาขอดูตัวจริงหน่อย ถ้าถูกใจก็ซื้อสดเลยครับ เดี๋ยวมารอดู ว่าจะจบกันไหม แต่ผมบอกได้เลยว่าคันนี้ใครมาเห็น ถ้าไม่จบ ก็คือว่า เสียใจมาก ถ้ามาแล้วไม่จบนี่คือแบบ สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ สีนี้เป็นสีขาวจั๊วนะครับ ขาว ไม่ได้ขาวมุกขาวเหลืองนะครับ อันนี้เป็นขาวจั๊วเลยนะครับ แต่งของแต่งลูกเล่นเยอะมากคันนี้ครับ คันนี้รถปี 08 นะครับ เป็นตัว GL นะครับ ผมจะตั้งราคาไว้ 599,000 บาทนะครับ 599,000 บาทนะครับ ถ้าใครบอกแพง ลองไปหาดูราคานี้ไม่มีแน่นอน เชื่อผม คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้นะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ ใช้เงินดาวเตรียมไว้เลยครับคันนี้ ใช้เงินดาวอยู่ประมาณ 170,000 ถึง 200,000 นะครับ เพราะว่า ต้องดาวเยอะหน่อยครับ เพราะของแต่งเยอะ เราขายแพงอะครับ ขายแพง แต่จบ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วครับ ใครหาอยู่รีบโทรเลยนะครับ 0874966642 แบงค์ หรือว่า จะเข้าไปทักในเพจก็ได้ครับ เข้าไปดูในเพจก็ได้ เพจที่ขึ้นอยู่ ด้านซ้ายมือนะครับ หรือว่าจะมาชมตัวจริงที่เต็นท์ได้นะครับ ตลาดรถยนต์ 289 อยู่เส้นบางบัวทองสุพรรณบุรีนะครับ อยู่ใกล้ๆอำเภอบางบัวทองเลยนะครับ สน.บางบัวทองนะครับ วิ่งเส้นหลักเลย วิ่งเส้นหลักก็จะเห็นมองขวามือ ถ้าวิ่งมาจากบางบัวทอง มองขวามือจะมีตลาดรถใหญ่ๆอยู่เลยครับ หรือว่าถ้าลูกค้ามาจากโซนสุพรรณ วิ่งตรงมาเลย เลยคลังเซเว่นมา จะเจอเต็นท์อยู่ซ้ายมือเลยครับ อันนี้สวยจริงครับ ผมอยากให้ลูกค้าได้ครับ ได้ไปครอบครองนะครับ ได้ไปครอบครองนะครับคันนี้ ไม่ต้องทำอะไรแล้วจริงๆครับคันนี้ เครื่องเสียงก็มีครบแล้ว จบจริงๆ จบแน่นอนคันนี้ ผมรับประกันเลย เครื่องผมขับมาก็ โอ้โห วิ่ง เหยียบแค่นิดเดียว 104 105 แล้วครับ คันนี้เขาแต่งเป็นโบ3,000แล้วด้วย ขับนิ่มๆ ออกต่างจังหวัดสบายเลยครับ อันนี้ อย่าลืมนะครับ ใครหาอยู่รีบโทร รีบเข้ามาดูนะครับ ก่อนที่ คันสวยๆ คันนี้จะไปก่อนนะครับ วันนี้ก็มารีวิวให้ชมแค่นี้นะครับ ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ